สวัสดีจ้า สวัสดีเช้าวันนี้นะ จอยจะมาไอ้นี่แกงเห็ดจ้ะ แกงเห็ด เห็ดที่น้องเก๋เขาให้มานะเนี่ย เห็ดน้องที่มันน้องเก๋ส่งมาให้จอยกับพี่ทราย แต่ว่าจอยไปซื้อเห็ดมาเพิ่มด้วยเนี่ย เห็ดอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหม เนี่ยเห็ดมันจะมีเห็ดผึ้งหวานแล้วเห็ดอะไรก็มั่งก็ไม่รู้เนาะที่น้องเก๋ส่งมาให้ แต่ว่าจอยไปมีเห็ดไอ้นี่ผสมด้วยไง ที่ซื้อมาจากเทสโก้เนี่ย อย่างเงี้ยนะ จอยจะมาแกงจ้ะ เราจะแกงใส่เนี่ย ฟักทอง แล้วไอ้นี่ก็ใบแมงลัก หรืออีตู่บ้านเราเนาะ ตะไคร้ใบมะกรูด จะใส่ลงในหม้อนี่แหละ แล้วก็ ย่านางผงจ้ะอันนี้ย่านางนะจะผสมน้ำเดี๋ยวมันจะเป็นจับตัวเป็นก้อนต้องผสมอย่างนี้ก่อน เดี๋ยวนี้ ถ้าทางเมืองนอกเขาจะไม่ค่อยไปซื้อย่านางแบบบ้านเราแบบสดๆมาเนาะ มันจะมีแบบสำเร็จรูปแบบผงจ้ะ มันก็รสชาติก็อร่อยเหมือนกันนะ อย่างเงี้ย เห็นปะ อย่างนี้นะ ย่านางผง ถ้าใครแบบอยากกินแกงเนาะ ใครที่ยังกำลังหัดทำกับข้าวอยู่เมืองไทยอยู่ที่ไหนก็ช่าง เนาะ ถ้าว่าเราไม่อยากจะไปตำย่านางกับข้าวเหนียวอะไรเงี้ยก็ ซื้อย่านางผงสำเร็จรูปเนี่ยมาจอยเนี่ย ก็สะดวกเหมือนกันถุงนึงนี่ก็ใช้ได้หลายรอบจ้ะ อุ้ยหลายรอบเลยแหละ น้ำปลาร้า แกงแบบอีสานบ้านเราวันนี้ ผงชูรส เดี๋ยวมาดูพริกแกงมาดูหม้อที่กำลังต้มกันดีกว่ามา ในหม้อนี่ก็จอยก็ตำกระเทียม พริกแล้วก็กระชาย จอยใส่ของตัวอย่างนี้นะจอยกินของตัวอย่างนี้จอยใส่อย่างนี้เด้อเพื่อนๆเด้อ จอยทำของจอยกินอย่างนี้แหละ จอยก็จะใส่ <coughs> ฉุนพริก ใส่ <coughs> ไอ ฉุนพริก มากเลยเนี่ย แล้วก็ใส่ไอ้ตะไคร้ใบมะกรูดลงไป ใส่ลงไป ใส่ไปเลย นะ ใส่ไปอย่างนั้น แล้วจอยก็จะใส่นี่ลง น้ำยานางจ้ะ ใส่ลงไป เพื่อความเข้มข้น ลงแล้วครับฮะ เพื่อความเข้มข้นเนาะ ใส่ลงไปเลย จอยจะรีบทำก่อนช่างเขาจะมา แล้วมันจะเหม็นบ้าน ช่างจะมาทำไอ้นี่อีกวันนี้ มาทำไอ้ น้ำมันจะที่ไอ้ <coughs> ที่อาบน้ำมันจะ shower จ้ะฝักบัว น้ำมันหยุดอีกแล้วเดี๋ยวมันก็จะท่วมบ้านจอยเหมือนคราวนั้น อันนี้ก็รอให้เขาเดือดนะรอให้เขาเดือดก่อน พอเดือดแล้วจอยก็จะใส่เห็ดลงไปเลยจ้ะ เห็ดเนาะใส่ลงไปเลย ลงไป จอยใส่น้ำเขาเยอะหน่อยเพราะว่า จอยจะใส่ไอ้นี่ ใส่ฟักทองจ้ะ ไอเสียงจอยไอ้แหบๆนี่ไม่ใช่อะไรเมื่อกี้ไอที่ว่าฉุนพริกนี่แหละจ้ะ พริกมันฉุน ก็ทั้งเห็ดของน้องเก๋ที่ส่งมาให้จอยแล้วก็เห็ดที่จอยซื้อเองผสมกันจ้ะแกงหม้อหนึ่งนี่จอยก็ได้กินเยอะ ได้กินเยอะ <laughs> ได้กินหลายวันได้กินเยอะก็รู้อยู่มันเยอะอยู่แล้วเนาะพูดอะไรเนี่ยฮะ มันก็เยอะอยู่แล้วเนาะหม้อหนึ่งมันก็เยอะอยู่แล้วจะพูดอะไรว่ามันได้กินเยอะอะไรล่ะได้กินหลายวันจ้ะนั่นแหละ ภาษาจอยนี่สับสนอยู่ นี่นะ ใส่ลงไปแต่ใครจะใส่นี่ก็ได้นะใส่ อะไรนะหน่อไม้อะจ้ะมีหน่อไม้ก็ใส่หน่อไม้ได้นะ จอยจะใส่ลงไปแล้วก็ใส่ฟักทองลงไปเลยให้เขาเดือดพร้อมๆสุกพร้อมๆกันฟักทองนี่จอยก็ ปลูกในสวนเลยจ้ะ แล้วก็มาผ่า เป็นชิ้นๆไว้สำหรับทำขนม ไว้สำหรับแกงไว้สำหรับผัดโอ้ยแล้วแต่เราจะใส่ไว้จะหั่นไว้ทำอะไรอะเนาะ อย่างเงี้ย จ้ะ อยากให้เขานัวหน่อยก็ ใส่แป้งมันลงไปนะของจอยไม่ต้องนัวแล้วเพราะมันเยิ้มๆแล้วเนี่ย นี่จ้ะแกงอย่างนี้ เขาก็เดือดไปทีนึงละจอยก็จะใส่ผงชูรสเนาะ ใส่ผงชูรสเลยจ้าแล้วแต่ชอบจอยใส่1ช้อนชา <laughs> ฮะตวง น้ำปลาร้าก็เทเข้าไปเลยต้องการเท่าไหร่ ความแซ่บความนัวแล้วแต่คุณต้องการ ทีนี้แหละช่างเข้ามาก็จะเหม็นฮะ ไม่เป็นไร จะกิน นี่เนาะ จอยทำ จอยใส่ไอ้น้ำปลาร้าแล้วจอยก็จะไม่ใส่ น้ำปลาละจอยก็จะใส่เกลือแทน เกลือใส่ เกลือโรยไปเลย ชอบเค็มมากเค็มน้อย ชิมเอาเอง ชิมเอาเองอะนะพี่น้องเนาะ รสชาติของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน มีผักชะอมก็ใส่ผักชะอมลงไปแล้วแต่ ใครมีอะไรเนาะ จอยมีแค่นี้จอยก็จะใส่แค่นี้จอยก็จะชิมแหละ รสชาติ ก็โอเค ใส่ก็ยังไม่ใส่ดีก่อนน้ำปลาร้าเดี๋ยวเขาเหม็น เก็บไว้ก่อน ยังไม่ใส่ยังไม่ใส่ เดี๋ยวชั่งเข้าไปก่อนแล้วก็มาเติมทีหลังก็ได้ นะ อย่างนี้แหละเผ็ดสะใจ ฟักทอง มีฟักทองมีเห็ด นะ ใส่ลงไป อันนี้ก็นางเอกใบอีตู่ แช่แข็งอยู่เลยนะจอยเก็บในส่วนจอย เก็บเสร็จก็ลวกน้ำร้อน แล้วก็น็อกน้ำแข็งแล้วก็ปั้นหมาดๆปั้นให้มันหมาดๆแล้วก็ใส่ถุงที่เป็นก้อนๆแบบนี้นะใส่ถุงเป็นก้อนๆแล้วก็แช่ฟิตไว้ แช่ช่องแข็งไว้นะ แล้วก็ค่อยเอามาแกง อย่างนี้ เดือดแล้วจ้าสุกแล้วหน้าตาของ แกงเห็ด ในอังกฤษของจอยก็เป็นอย่างนี้จ้ะอีตู่ อีตู่หรือแมงลักนะ เนาะอีตู่แมงลัก บ้านเรา เนี่ยจ้ะตอนช่วงจอยปลูกผักปลูกอะไรจอยก็จะเก็บไว้อย่างเงี้ยเนาะ จะเป็นฟักทองจะเป็นพวกมะเขือพวกแมงลักโหระพา กะเพราอะไรอย่างเงี้ยพริกทุกอย่างเก็บได้จ้ะ อย่างเงี้ย เนาะ อย่างนี้เลยจ้ะรสชาติก็จะออกไปแนวของจอยเองนั่นแหละ น้ำย่านางน้ำย่านางขมนะดูนะเพื่อนๆ เป็นอย่างเงี้ยจ้ะ อร่อยเหมือนกันแซ่บคือเก่าจ้ะ แซ่บคือเก่า อยู่ต่างบ้านต่างเมืองอะไรก็แซ่บอ่ะ หาได้แค่นี้ก็โอเคแล้วเนาะพูดถึงอ่ะ ก็เสร็จแล้วจ้ะเนี่ยจ้ะ แกงเสร็จละ แกงเสร็จแล้วเนาะ จอยก็ปิดฝาไว้เพราะว่าช่างมาทำห้องน้ำเขาเหม็นเนี่ยมันกลิ่นปลาร้าบ้านเราช่างเถอะ อันนี้จ้ะ ไอ้ที่จอยใช้นะ ถ้าเพื่อนๆถามว่าจอยไปเอาย่านางมาจากไหนนี่จ้ะย่านางผงเนาะจอยก็สั่งเข้าไปทั่วแหละจ้ะใน Facebook อะไรเขาขายอย่างเงี้ยเขาหอบมาขายก็ซื้อมาก็โอเครสชาติใช้ได้จะเยี่ยม สำหรับจอยนะเพราะว่ามันหาแบบ ถ้ามันมีแบบสดอ่ะมันก็ดีพูดถึงนะแต่ว่ามันเสียเวลามานั่งตำจะทั้งตำทั้งอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็เสียงดังหนวกหูข้างบ้านเขาแล้วก็แฟนด้วยมีเครื่องปั่นก็ขี้เกียจล้างอีกคนเรานั้นมันหลายอย่างเพื่อนๆอย่างเงี้ยแหละง่ายสุดละ เขาทำมาขาย เพื่อความสะดวกสบายก็เอาอย่างนี้เลยเนาะเพื่อนๆเนาะ โอเคจ้ะยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยเด้อจอยก็ทำแบบของจอยอย่างง่ายๆจ้ะถ้าใครเขาอยากกินอย่างเงี้ยถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากกินแล้วไม่เคยทำแกงเห็ดแกงเปอะแกงอะไรเงี้ยแล้วขี้เกียจแบบว่าต้องมาตำย่านางยังไงใส่อะไรมั่งอย่างเงี้ยนะ จอยแนะนำเนาะ เพราะเมืองไทยจอยรู้ว่ามันต้องมีขายทั่วเนาะไอ้ยานางผงก็เอาย่านางผงก็ได้จ้ะแต่คนไหนถนัดย่านางสดก็ย่านางสดไปเนาะสำหรับจอยมันสะดวก ในการใช้ผงก็ใช้แบบผงไปจ้ะถ้ามีแบบสดจอยก็อาจจะใช้อะเนาะแต่ว่าขี้เกียจไปในตัวเมืองก็อย่างงี้ก็เก็บได้นานด้วยจ้ะไม่เสีย ซองหนึ่งใช้ได้ประมาณ จอยใช้ไปแล้วประมาณ4 ครั้งแล้วจ้ะอันนี้ครั้งที่เนี่ยครั้งที่4ก็เหลืออีกตั้งเยอะนะ โอเค จอยก็ฝากด้วยค่ะขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาดูและกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะขอบคุณมากๆค่ะบายไว้เจอกันคลิปหน้าบาย